สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสอนคณิตศาสตร์ในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องจำนวนนับหนึ่งถึงสิบและศูนย์นะคะ วันนี้คุณครูเดือนจะมาสอนเรื่องนี้กันนะคะ เข้าไปดูกันเลย นะคะ ว่าด้วยเรื่องหน่วยที่หนึ่งนะคะ การนับจำนวนนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องได้กับการดูคลิปวิดีโอในครั้งนี้นั่นก็คือบอกจำนวนหนึ่งถึงสิบและศูนย์ได้นะคะ สามารถเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือได้นะคะ เริ่มกันที่ตัวเลขแรกเลย นั่นก็คือตัวเลขฮินดูอาราบิกที่เป็นเลขศูนย์นะคะ นักเรียนจะเห็นเลยว่าตรงนี้ไม่มีรูปอะไรเลยนะคะ เป็นเลขศูนย์นะคะ ศูนย์นะคะ เรามาลองเขียนจำนวนกันนะคะ เขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิก ศูนย์ อีกครั้งค่ะ เก่งมาก เขียนเป็นเลขฮินดู เขียนเป็นเลขไทยค่ะ เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ สออูสู สูนอ ศูนย์ ยอยักษ์กะลันค่ะ เขียนใหม่อีกครั้งนะคะ เก่งมากเลยค่ะ นะคะ เราไปดูตัวเลขตัวต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ขึ้นตัวรูปสัตว์กี่ตัวลองนับค่ะ แมวหนึ่งตัวเก่งมากค่ะ เรามาดูคลิปกันนะคะว่าเขียนจำนวนหนึ่งเขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกอย่างไร เขียนเป็นตัวเลขไทยอย่างไร และเขียนเป็นตัวหนังสืออย่างไร เริ่มกันเลยนะคะ เลขหนึ่งฮินดูอาราบิกค่ะ ดูอีกรอบนะคะ เลขหนึ่งไทยค่ะ เขียนหัวกลมๆก่อนนะคะ แล้วลากลงมา เก่งมากเลยค่ะ ดูอีกรอบนะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือค่ะ หอนอ อึ งอหนึ่ง ไม้เอก หนึ่ง อ่า ลองดูอีกครั้งนะคะ ฝึกอ่านไปด้วยนะคะเด็กๆ เก่งมากเลย ต่อไปค่ะ มีสัตว์กี่ตัวคะ มีนกกี่ตัวคะ นับพร้อมๆกันสิคะ หนึ่ง สอง อ่า เรามาดูคลิปการเขียนจำนวนกันนะคะ เขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกค่ะ อ่า เขียนแบบนี้นะคะ เริ่มรากจากด้านบนก่อนนะคะ อ่า เก่งมากเลย ต่อไปเขียนเป็นตัวเลขไทยค่ะ ลากหัวกลมๆ แล้วก็หยัก แล้วก็ลากลงมาอย่างนี้นะคะ อีกครั้งค่ะ เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ สะกดตามคุณครูไปเลย สอ อ สอ สองอ สอง อ่า ลองเขียนอีกครั้งค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เราไปดูตัวเลขตัวต่อไปกันเลย อ่า นับจำนวนค่ะเด็กๆ ว่ามีแมลงปอกี่ตัว นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม เก่งมากค่ะ นะคะ มีแมลงปอสามตัว อ่ะ เรามาลองดูการเขียนเลขกันนะคะ เขียนเป็นฮินดูอาราบิกค่ะ อืม สาม เขียนอย่างนี้นะคะ ต่อไปเขียนเป็นตัวเลขไทยค่ะ อ่า เขียนหัวก่อนนะคะ อย่าลืมเขียนหัวนะ หัวกลมๆ ลากลงมา แล้วก็ลากลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือค่ะ สออาสา สามอสามนะคะ สะกดตามคุณครูไปด้วยนะคะ จะได้ได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ได้ทั้งคณิตศาสตร์ สออาสา สามอสาม เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ตัวต่อไปค่ะ ดูสิคะ มีเป็ดกี่ตัว นับพร้อมๆกันค่ะลูกค้า หนึ่ง สอง สาม สี่ เก่งมากเลย มีเป็ดทั้งหมดสี่ตัว เขียนเลขจำนวนกันนะคะ มาฝึกเขียนกันค่ะ สีลากแบบนี้นะคะ เป็นเลขฮินดูอาราบิกนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะลูก ต่อไปเขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ เขียนหัวให้กลมๆนะคะ ลากลงมา แล้วก็ลากแบบนี้นะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปเขียนเป็นตัวหนังสือนะลูกนะ สออีสีสีไม้เอกสีเก่งมากสะกดตามคุณครูได้ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ น่ารักมากเลย ฝึกเขียนแล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะคะ ต่อไป ดูสิคะมีสัตว์กี่ตัวนับพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก่งมากเลยค่ะ มีสัตว์ทั้งหมดห้าตัว เดี๋ยวเรามาลองดูคลิปเขียนจำนวนกันนะคะ เขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกค่ะ ลากลงมา ลากกว้างๆ ทำตัวโป่งๆ เก่งมาก อีกครั้งค่ะ น่ารักมากเลย ต่อไปเขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ เขียนหัวกลมๆนะคะ คล้ายๆกับเลขสี่แต่มีหัวตวัดกลมอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมคะ เก่งมากเลยค่ะลูกค้า ต่อไปเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ หออาหา หาไม่โทห้า เก่งมากค่ะ หออาหา หาไม่โท ห้า สะกดแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ดูสิคะว่ามีผีเสื้อกี่ตัว นับไปพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก่งมากเลยค่ะ มีผีเสื้อทั้งหมดหกตัว เดี๋ยวเราลองมาฝึกเขียนจำนวนกันนะคะ เขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกค่ะ เก่งมากเลย เขียนเป็นตัวเลขไทยค่ะ อืม เขียนหัวกลมๆนะคะ เก่งมาก ต่อไปเขียนเป็นตัวหนังสือค่ะ หอโอหก หกกอ หกนะคะ สระโอจะลดรูปนะคะ หอโอหก หกกอหก เก่งมากมากเลยนะคะ ต่อไป เราลองมาดูกันนะคะว่ามีตัวแมลงกี่ตัวนับพร้อมๆกันกับคุณครูเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก่งมากๆเลยค่ะ ตัวแมลงมีทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะ ลองมาเขียนเป็นเลขจำนวนฮินดูอาราบิกนะคะ ว่าเลขเจ็ดเขียนยังไง ลองมาดูกันนะคะ ลากค่ะไปข้างๆแล้วก็ลากลงมาเฉียงๆ เห็นไหมคะ นี่คือเลขเจ็ดนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เขียนเป็นตัวเลขไทยค่ะ เลขเจ็ดก็จะคล้ายกับเลขสามนะคะ แต่มีหางตวัดขึ้นมา เห็นไหมคะ หัวกลมๆ ลากลง ลากลง และหางตวัดขึ้นมาเก่งมาก ต่อไปเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ จอเอเจ เจดอเจ็ดนะคะ เขียนแบบนี้และสะกดพร้อมกันไปกับคุณครูนะคะ จอเอเจ เจดอเจ็ด เก่งค่ะ น่ารักมากเลย เก่งมาก อ่านกันเต็มเสียงนะคะ น่ารักมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไป ดูสิคะว่ามีปลากี่ตัว เดี๋ยวลองมานับพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก่งมากๆเลยค่ะ มีปลาแปดตัวนะคะ เราลองมาเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกกันนะคะ ว่าจะเขียนแบบไหน นี่นะคะ เลขแปดจะวนลักษณะแบบนี้นะคะ ดูใหม่อีกครั้งนะคะลูกค้า อ่า เก่งมากเลยนะคะ ต่อไปเลขแปดไทยนะคะ เขียนหัวกลมๆ ลากแบบนี้นะคะ เขียนหัวกลมๆ ลากลงมาแบบนี้นะคะ ต่อไป เลขแปดตัวหนังสือ แปด ปอแอแป แปดอแปด เก่งค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ปอแอแป แปดอแปด นะคะ ต่อไป โอ้ นักเรียนลองดูสิคะว่ามีไก่ทั้งหมดกี่ตัว เดี๋ยวลองมานับพร้อมๆกับคุณครูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีไก่ทั้งหมด เก้า ตัว เก่งมากๆเลยนะคะ เรามาลองดูการเขียนกันนะคะ เขียนหัวกลมๆ และลากลงมานะคะ นี่คือเลขเก้าฮินดูอาราบิก อีกครั้งนะคะ เขียนหัวกลมๆ แล้วลากลงมานะคะ ต่อไปเลขเก้าไทยค่ะ เขียนหัวกลมๆ และลากยืดอย่างนี้นะคะ แล้วก็สวัดขึ้น เขียนครั้งเดียวนะคะ ไม่มีการต่อเส้นนะคะ อ่า เก่งมากค่ะ ต่อไปเป็นตัวหนังสือนะคะกอเอาเกาเกาไม้โทเก้า เก่งมากๆเลยค่ะ อีกครั้งนะคะ กอเอาเกาเกาไม้โทเก้า อ่า เก่งมากๆเลยค่ะ มาดู ตัวสุดท้ายของเราในการเรียนวันนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือ นกฮูกให้เด็กๆลองนับดูนะคะว่ามีนกฮูกกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากๆเลยค่ะ มีนกฮูกทั้งหมด สิบ ตัว เราลองมาดูการเขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกกันนะคะ เขียนเลขหนึ่งค่ะ แล้วก็เลขศูนย์กลมๆนะคะ นี่คือเลขฮินดูอาราบิกนะคะ เก่งมากๆเลย เลขต่อไปเขียนเลขไทยนะคะ สิบอย่างนี้นะคะ สิบมีหนึ่งกับศูนย์ให้นักเรียนจำไว้นะคะ สิบมีหนึ่งกับศูนย์เก่งมากเลยค่ะ ตัวหนังสือนะคะ สออีซีซีบอสิบ อ่า ลองสะกดตามคุณครูด้วยนะคะ แล้วก็เขียนนะคะ อ่า วันนี้เราก็เรียนการนับจำนวนตั้งแต่หนึ่งถึงสิบและศูนย์นะคะ แล้วก็ฝึกเขียนทั้งตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือกันไปครบแล้วนะคะ ครั้งหน้านะคะ คุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอสั้นๆในลักษณะแบบนี้มาให้กับนักเรียนชั้นป .หนึ่ง อีกนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะทุกคน สำหรับวันนี้คุณครูเดือนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ